อ่าสวอม หนอนน้ำ
ไอ้เหี้ย มา
เมื่อกี้มัน โอ้โห
ปันอย่ามาทางนี้
เอ้า นี่เขาตาบอดหรืออะไรวะ
กูกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มองไม่เห็นเนี่ยตอนเนี้ยมอง
เอา
อุ้ยเอาเหี้ยเริ่ม
ไม่เห็นอะไรเลย
เริ่มแล้วอ่ะ
เพิ่มแสงไฟ
เร็วแล้ว
เริ่มแล้ว
ก่อน
โอ้โหแล้วก็ไม่บอกกันเลย
เพื่อนไม่มีอะเพื่อนหายหมดแล้วนี่
เหี้ยแล้ว กำลังจะตอบแชทแล้วบอกแล้วได้ยินเสียงไอ้นักเรียนพูด
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั้นเอาเลยปั้นปั้นได้เอาเลยเดี๋ยวเราดักเอาไว้ให้
อ้าว ผีอยู่ไหน
เอาละ โอ้โห ดัก ดักบ้านมึงเลย
กูไปละ
ส สภาพ
ผีอยู่ไหน
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
<laughs> อ้าวสวัสดีปั้นมาจากไหน
<laughs> ผี
อื้อ
ผีวิ่งหนีคนกูอยากชอบเลย
มาดิ
เอา
โคตรกระจอกเลย
ไปไหน
อู้
ไปไหน
<laughs>
อะไรกันนี้
ไดโน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
มาดิ
ได
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ไดโน
นะโมพุทธายะ
เออ มาดิ มโนพุทธายะ
มโน
นี่ก่อน
<laughs> อะไรคือมโนพุทธายะ
ก็มีแต่
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะโมนะพุทธยะ
มโนพุทธายะ
เย้ย พี่ใจเย็นพี่เราคนเดียวกันเอง
มึงมโนเลย
กำลังมโน
กันเองพี่คนกันเองพี่พี่ใจเย็นพี่ อย่าทำผมเลยผมขอร้อง
พี่รีบฆ่าผมไหม
เดโนมึงอยากตายใช่ปะ
ว้ายว้าว
พี่พี่รีบฆ่าผมไหม
พี่อย่าทำผมเลยพี่อย่าทำผมเลย
ถ้าพี่ฆ่าผมไม่ได้ผมฆ่าพี่แทนนะ
ขอร้อง เจะอะไรเนี่ยพี่พี่เป็นอะไรเนี่ย
เดโนคือมึงอยากตอบมึงอยากคุยตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยมึงไม่ได้สนใจเกมหรอกมึงอยากคุยมากกว่าใช่ปะ
เอาไอ้เหี้ย
เอ้า
ฮะ
อือ
มึงอยาก
เก็บไม่ได้
รู้ว่ามาสนใจเขา
คุยมากกว่าใช่ไหม
ไปแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย พิธีล่มเลย
ไปคุยก็ได้นะ
เอาเอาไอ้บ้านไอ้เด็กเหี้ย
โอ้ เยี่ยมเลย ไปละ
อ่าอันอันนี้ก็ได้
เย้ย <laughs> อย่ามาหาผมสิ
เราจะบอกคำถามหนึ่งเราถามเขาไปว่าเขารำคาญไหมเขาก็บอกว่าไม่ได้รำคาญ
อ๋อ
อย่าคุยกับผมเลยพี่
โอ้ย
เออ
แม่งทำตัวเป็นคนญี่ปุ่นเลยพวกเนี้ย
มาร์คไปไหนวะเนี่ย
มันมีโล่อยู่เดโนตีไปเข้า
แล้วไงอ่ะลงท่อที มา วิ่งมา
กระโดดต้องกระโดดอย่างเดียวดีป่ะกระโดดก็ได้วะไอ้สัตว์เลย
อีพี
เย้ยพี่
หวัดปะล่ะ
เอาใช่ไหมคนละหวดเลย <laughs> ไปเร็ว อยู่ทำแมวเลยล่ะวิ่งดีครับรออะไร
แขนจะหักแล้วไอ้เหี้ย
คือตอนนี้กูรอมึงคุยนานแล้วนะว่ามึงคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยกูไม่รู้เลยนะ
เอ้ย
ว่าเขาว่าไง
อ๋อ แค่ถามเขาไปว่าที่ทักไปอ่ะรำคาญบ้างไหม
อ่า
เขาก็บอกว่า
พี่อย่าทำผมเลยพี่ผมขอร้อง
ไม่ไม่ไม่ได้รำคาญ
แกทำฉัน
อะไรวะ
พี่อย่าทำผม
ไม่รำคาญอะไรสักอย่างอะไรลืมแล้วอะ
กูไม่อยู่แล้ว
อ่า
แต่ขนาดนั้นก็คือแบบคุยได้อะ
เงี้ยว
แต่ก็ไม่ได้รำคาญไว้ง่าย
แม่งจูเก่งเกิน
แต่แต่ก็ไม่อยากให้เลี่ยนเกินไว้ง่าย
ไปแล้วเว้ยสี่คูณร้อยแล้วเหี้ยไม่อยู่แล้ว
เออก็ประมาณนั้นนะ
ก็คือยังไม่ได้เป็นอะไรกันก็อย่าเพิ่งเลี่ยนว่าง่าย
ก็ไม่ได้รำคาญ ประมาณนั้นละมั้ง
พี่อย่าทำผม
ว่าก็ประมาณนั้น
ผมทำอะไรผิดเนี่ย
ก็เอาง่ายๆก็คือ
อยู่ไหนแล้ววะ
ก็เราก็ยังคุยก็ยังพอได้
หาไม่เจอ
ผมไม่รู้ผมอยู่ไหนเหมือนกันเนี่ย
ก็เมื่อกี้ก็ยังคุยกันอยู่
หลงทางครับหลงสวามเป็นอะไรที่แบบมองยากมาก
ไอ้ที่ทำไมไม้กูแม่งกระโปงอย่างวะ เฮ้ยโอ้โหฮิว ไอ้สัตว์
มาละ
สักหน่อยปะล่ะฮะ
กูไปละ
แม่
เฮ้ย สวัสดี
เอ้ยตัวผีตายแล้วนะตัวผีตายแล้วมึงหากำไรไอ้กำไอ้กำไอ้กำไอ้นั่นไอ้
โอเค ไปละ
ไล่ตบเลยไล่ตบเลยไม่ต้องสนแล้ว
ไปละ
ไอ้นั่นนี่บ้านมันมีนี่อยู่อ่ะไอ้ตะกรุดอีกอันหนึ่งอ่ะไอ้ที่นั่นอ่ะอยู่ทางขวาทางขวา
พี่จะทำผมพี่
ตายแม่ง
ผมทำอะไรผิดใครเอาหิวลิงมาให้กูเนี่ย
ไม่
พี่โอ้ยยังโดนอีกเหรอเนี่ย
ตีเหรอตีเขาเหรอตีเขาตีเขาตีเขา
ขอฮิวไม่ได้
หมดกันไปก่อนนะเดี๋ยวมา หาของมาช่วย
อย่าค้างอย่าค้าง
โทษโทษโทษ
อย่าหนาอย่างเจ็บเลยเพื่อน
ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
หน้าแล้ว
เฮ้ยมึงเป็นอะไรกับกูนักหนาวะไอ้เอ้ยโทษโทษพี่
อย่า
รู้รู้รู้ว่าอารมณ์มันมารู้อยู่
โอ้ยไอ้เป็นอะไรเนี่ย พี่มึงเห็นไหมว่ามีตัวอื่นเยอะแยะ ตัวกว่าจะเบื่ออะกูจะอยู่เงี้ยพี่อะ
บูลลี่กันชัดเลยนะเนี่ย เอ๊ะเอาสวัสดีปั้น
ไอดอล
นายวิ่งหาอะไรปั้น
ทำไมกูรู้สึกเหมือนกูอยู่คนเดียวอะ
พี่ผม พี่
หาอะไรนะ
พี่
ตะปูเหรอ
ที่ทำ
ไปแล้ว
ทำพิธี ที่แถวไหนวะเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาช่วยเดี๋ยวหาช่วย
อ๋อเจอละ
มีคำถามครับ
ตะปูไหม
ครับผม
ผีอยู่ไหน
อยู่ตรงกูเลย
เจอหมัดตะปูกูแน่
เฮ้ย นี่ผมตีหมัดตะปูเหมือนกันกูเอาด้วยซอ
รอ
กูเอาด้วย
รอแป๊บ
เอาด้วย
ได้ข่าวว่าผีตัวนี้ห้าว
หาให้เจอด้วย
อยู่ตรงกู หมาเป็นเดี๋ยวกู
ตามผมมาตามผมมาตามผมมา
เออ
อย่าเพิ่งตามอย่าเพิ่งตาม
เออ
ไอ้นาคุณโจเห็นไหมนั่นน่ะไปต่อยเขาเร็ว
เดี๋ยวนะผมเอาหาอะไรล้อมไปก่อน
ห้าวห้าวเหรอห้าวเหรอ หมอนี่สักหมัดไว้เนาะสักหมัดไว้อย่า
มาดิ
อะไรครับเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยพี่พี่ ผมหาวุธก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวเจอกันนะ
ผีหนีอีกแล้ว อะไรกัน
เจอแต่อะไรวะเนี่ย
พี่เขาโดนต่อยสองพี่เขาโดนต่อยสองหมัดอัปเปอร์คัตกูแรงอยู่
ต่อยกูต่อย ต่อยนี่หนึ่งทีไป
อะไร เย้ยอย่าทำผมเลย กูไปละ
เชื่อผีแม่งอะไรวะเนี่ยเป็นผีเกิดมาเป็นผีได้ไงผีกลัวมนุษย์เนี่ย
เย้ยพี่อย่าทำผม
โจไม่มาทำผมคุณโจ
เฮ้ยตอนนี้เราเกิดได้กันสองครั้งนะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
นี่
ว้าวดิ
แป้งเลยค่ะ มองไม่เห็นมองไม่เห็น อยู่ไหนอ่ะ
ว่าแต่ว่าเด็ก ว่าแต่ว่าเด็กมันรู้บทสวดได้ยังไงวะ
เฮ้ย
อะไรนะ
อันนี้มันมหาลัยนะ
ช่วยกูไอ้สัส
ไม่ได้อ่ะ
เพื่อนตัวเนี้ย
ไม่รู้ดิ
ที่มหาลัยอะ
เออเด็กมหาลัย
มหาลัยก็สอนบทสวดด้วยเหรอนะ
มหาลัยไอ้เหี้ยก็ต้องรู้มั้งอะ
เจอไม้แล้ว
โอ้โหแล้วไอ้เกี่ยวพูดผีปีศาจเนี่ยนะ
รู้สึกใช่แบบว่าวะนางเอกภาคแรกคือนิพามั้งกูจำไม่ได้ว่าชื่อ
สะกดวิญญาณเนี้ย
เฮ้ยไอ้
ใช่ป่ะ
ใช่นิพา
ไม่ใช่นางเอกดิ
เอวฉันตายแล้ว
เอาแล้วใครตายวะ
อีเบลอะตายอีเบลนะไออีเบลคือคนที่แย่งผัวผัว
กูเนี่ยตายกูกู
<laughs>
เอาตายแล้วเหรอ
ใช่
คุยเรื่องนั้นเรื่องอยู่ว่าโอ้โหนายรีบตายวะนายแม่งไม่เป็นเลยทำงานอะไรเดียวนอกจากตายแล้วทำอะไรได้บ้างเนี่ย อืมสักหมัดไหมสักหมัด
อะไรเหรอพี่ <laughs> พี่เป็นอะไรกับผมเนี่ย
เพื่อน เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
ตายไหนไม่รู้ เหี้ย
ไอ้ปั้นไปไอ้ปั้นไป save เพื่อนไอ้ปั้นไป
<laughs> ช่วยด้วยทุกคน
save ปั้น
โอ้ยพี่เปิดบัฟตีผมเลยเหรอพี่
สวนคุณโจสวน
เอางั้นเลยเหรอ
โจสวนคุณโจสวนเอาใกล้ตาย
ไม่มีอาวุธ
ผีเลือดออกไปแล้ว
ฟาดมัน
ไม่มีอาวุธเฮ้ย
ผีเลือดออกเลยผีเลือดออกเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
ฟาดยากกับสัตว์เลย
เฮียสด
<laughs>
ใครทักมาตื้อตื้อที่อะไรอะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาเอาเอา
ไปกินเหี้ยอะไรอ่ะพี่
เย้ยว้าวเย้ย
แชทใครเด้งอะ
อ้าวไม่มีอ่ะแชทพี่อ่ะ
เฮ้ยอย่าเปิดเหมาของเวยเฮ้ยสวยละ Energy Drink Energy Drink
ไอ้โจอยู่ไหนโจอยู่ไหนโจหายจะหาไม่เจอแล้ว
เด็ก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  อ้าว ไม่เจอได้ไง
เจอกูเจอกูไอ้ป้านมึงโดนอ่ะป้าน ไอ้เหี้ยป้านหนีออกนอกประตูแล้ว โคตรกากเลยแต่
เอา
ทำไมกูอะ
เย้ย พี่เป็นอะไรกับผมเนี่ย <laughs> ปล่อย
ป่าเลย
ไม่ได้ไม้มันมีไม
ผมเถอะ ขอร้อง
้
โอ้ย
<laughs>
เอ้ยเอาเอาดอกว่าว
โอ้แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยแทงแทงแทง
กูไปแล้ว
อารอารมณ์แม่งเหมือนดูแบบเด็กดื้อต้องเจออะไรรู้เปล่า
ไอ้ปั้นอย่าเพิ่งรีบหนีดิเฮีย
<chuckles>
เอาประตูมันติดแล้วเหรอ
ปั้นแม่งรีบจัดเลยอะ
ใช่ใช่ พี่ฟ้าเลือดเท่าไหร่อ่ะพี่ฟ้าเลือดเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
ถามหน่อยไม่ได้เหรอ
เรารอพี่ฟ้ากันไหมสามคนเรา
เออได้ได้ได้กูมาแล้ว
ช่วยหน่อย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 
มา
มามา
ช่วยหน่อยขอไปเอาของกัน
เฮ้ยผี ผีว้าหนีกูเว้ย
ไม่เขาไปหาเขาไปหาคนวะ
เขาอาจจะมาหาผมก็ได้นะใครจะไปรู้
เลยอะ
มาดิมาเด็กดื้อต้องโดนอะไรรู้ไหมใส่กระโปรงแบบเนี้ยโดนกูแน่
ผีผีผีนี่โอ้โหผีสดไม่โดน
โดน
หา
ไหน
<laughs>
ไม่เจอ
วะตบกันอยู่ไหนวะเนี่ยรอก็ได้ตบอยู่ไหนวะ
หา
มากันหน่อยมากันหน่อย
หาอาวุธไม่เจอ
เจอแล้วกูเจอแล้ว
เออ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้โหเอ้ย
โอ้โห แตกอะ
last kill
โอ้ยผีแม่งตายได้ไงวะอ่อนวะ
มันจะแน่กว่านี้
เฮ้ยแต่ถือพี่เขาเอาเรื่องอยู่นะแบบไล่ฆ่าผมอย่างเดียวเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ถ้าเขาตีกู
เหี้ย
ใช่หรอ
เปียมันไส้กูไงต้นเกมกูตีเขาไปเยอะ
กูบอกตรงเลยกูกูแทบกูแทบไม่โดนพี่เขาไล่อะโดนแค่ครั้งเดียวแล้วเขาตีกูไม่โดนด้วย
กูก็โดนเหมือนกัน